จ้า มากินบัดนี้ มื้อนี้วันหยุดมากินบักม่วงนำกันนะ แซ่บแซ่บ
ว้าว ครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมีแต่สองอัน นี่พริกผักหวานกุ้ง โอ้ แซ่บคัก มา มาพี่น้อง พี่น้องพุ้นนะ ม่วงอะ แซ่บหลาย แซ่บหลาย มา มากินนำกัน วันหยุดมากินแซ่บ แซ่บบ่กัน
ครับ
ทำยังไง หอมกุ้ง แซ่บบ่แมว มีนี่เด้อ มีข้าวคั่วนำ อะไรแซ่บกว่ากัน นี่แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
อันนี้ ปลาแดก บ่แซ่บค่ะ หวานเปียกมันก็ส้มเพิ่นลงจอ แซ่บ ดูสิเลย มะม่วงน้อยอีกต่างหาก
อร่อย
แซ่บบ่กัน แซ่บ เอากุ้งอยู่บ่
บ่ แซ่บ แซ่บ
เจ้ามึงน้อยมันส้มอีหลีเนาะ ม่วงอื่นเลย แซ่บคัก เราสั่งแซนด์วิชนี่ คันเอาไป 30 นี่สิหมดบ่ น้องกัน 20 น้องกัน 30 50 ฮะ <laughs> แซ่บหลาย น้ำปลา <laughs> แซ่บจะกินจนตดแตก <laughs> เออ สิแซ่บคักเด้อว่าจนตดแตกไม่กิน กัน นี่ก็อย่างนั้น ทั้งกินทั้งตดแตก มันปลาแดกหลายเว้ยวะ เอาอันนี้กินนี่แซ่บ
โอ้ เบิดกินเบิดถ้วยหนึ่งแล้ว
แซ่บคักวะเนาะ แซ่บบ่กัน สุดเลยแซ่บบ่
เนี่ย โอเค
คลิปนี้ไผเบิ่งแล้วน้ำลายไหล ซอยบ่ได้ มันแซ่บฮะ น้องน้อยจังหาก
อ่า yeah.
กินโชว์นะ กินโชว์นะกัน แซ่บจังใด
ครับพี่น้อง ครับ
อุ้ย
สุดยอด
สุดยอดเลย แล้วโดนกินเทีย ม่วง อันนี้จะว่าเอาขั่วบ่ปานใด ว่าจิ้มแค่นี้ นี่ไข่อยู่เนาะ
แซ่บ
อันนี้มีกุ้ง หวานมันตัดบักม่วงเนาะ คุยเอาเลย ตอนยังไง ยังอยากถ่าย นี่มันหยุดจ้ะ เลยอยากถ่ายบักม่วงกับตอบน้ำแซ่บ แซ่บเวอร์ส่ำใด พ่อพี่น้องเบิ่ง คำใหญ่
มันเลยหลาย ถ้วยหนึ่งแล้ว
นี่กันเอาไปขายโรงเรียนเด้อ แซนด์วิชโรงเรียน เขาซื้อของครบแล้ว สบาย อันไหนคลิปออกไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะจ๊ะเด้อ กดติดตามให้แน่ เฮ็ดคลิปมาหลายคลิปแล้ว ยอดคนเบิ่งยอดติดตามก็บ่หลายค่ะ ติดตามเด้อค่ะเด้อ ถืกใจก็กดติดตามซับสไครบ์ด้วยนะคะเด้อ เอา มื้อนี้แค่นี้แหละค่ะ วันนี้ถึงฟง